สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ลูกนัทเชื่อ คนดอนเมืองหลักสี่ไม่เอาสิระ ซัด เอาเวลาไปถามนายกไหม ผู้ควบคุมฝูงชนใช้อาวุธจริงหรือปลอม ที่หน้ารัฐสภาเกียรติกายกรุงเทพ เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย และคณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย จัดกิจกรรมชุมนุม 1 กันยาซักฟอกเผด็จการ คู่ขนานกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาในวันที่ 2 โดยระบุว่า อย่าปล่อยให้เผด็จการได้ลอยหน้าในสภาต่อแม้แต่วันเดียว นี่จะต้องเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์ โดยในเวลา 17:25 น.นายธนัตถ์ ธนากิจอำนวยหรือลูกนัทร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นอกสภา โดยมีตอนหนึ่งว่า ต้องขอบคุณสส.รังสิมันต์โรม ที่อภิปรายในสภา เรื่องการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน ทราบมาว่ามีพี่น้องที่ได้รับบาดเจ็บหนักกว่าตน แต่ไม่สามารถเข้าถึงกระบวนการของสาธารณสุขที่มีคุณภาพได้ เพราะไม่มีเงิน นี่คือสาเหตุที่ตนบอกว่าอย่าให้เกิดกับคนอื่น ขอประกาศกับประชาชนว่ากระบวนการยุติธรรมนี้ ผมจะดูแลคุณหนึ่ง ส่งฟ้องผู้กระทำ และสั่งการทุกท่าน ประเด็นแรก ถามว่าใครเป็นผู้สั่งการผู้ควบคุมฝูงชน ผมได้โทรถามพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทจากประสบการณ์ อดีตผบ.ตร.ท่านได้ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า ผู้ควบคุมฝูงชนไม่ใช่หน่วยงานตำรวจ แต่คือหน่วยงานปฏิบัติการพิเศษ ที่ต้องใช้งบกลางจากนายกรัฐมนตรี ผมจึงถามว่าแล้วอย่างนี้นายกเป็นคนอนุมัติให้ออกมาใช่หรือไม่ สั่งการอย่างเดียวไม่พอไม่จ่ายเงินเขาอีก ดังนั้นข้อเรียกร้องที่ 1 พลเอกประยุทธ์จ่ายเบี้ยเลี้ยงผู้ควบคุมฝูงชนก่อน จะได้ไม่ต้องโมโหหิว จะได้ไม่ต้องยิงแก๊สน้ำตา กระสุนเข้าตาชาวบ้านเขา นายธนัทกล่าวต่อว่า ประยุทธ์บอกว่าไม่เห็นตำรวจถืออาวุธจริง ดูไม่ออกหรืออะไร คืออาวุธจริงอาวุธปลอม ถึงจะเป็นกระสุนยาง รถฉีดน้ำ แก๊สน้ำตา ก็เป็นอาวุธจริง ถ้าวันนี้ประชาชนไม่สามารถหาซื้อเองได้ นั่นแหละคืออาวุธจริง แต่เราไม่คิดจะทำแบบนั้น ถ้าประยุทธ์ยืนยันว่าไม่ใช่ตำรวจ ถ้าอย่างนั้นหรือผู้ควบคุมฝูงชนที่ออกมาไม่ใช่ตำรวจแต่เป็นทหาร คนสุดท้ายที่ไหนชื่อนี้เหลือเกิน แต่พูดไม่ได้ นายสิระเจนจาคะ แทนที่จะมาถามว่าผมตาบอดจริง ถามประยุทธ์ดีกว่าว่า ประยุทธ์ใช้อาวุธจริงหรือปลอม นายธนัทกล่าว และตนขอชี้แจงว่าประเด็นเรื่องเช็คเด้งของสิระไม่เคยรู้มาก่อน แต่ก็มีกฎหมายล้างมลทินให้เป็นสสได้ จำเอาไว้ คนดอนเมืองเขตหลักสี่จะไม่เอาสิระแน่นอน ผู้ชื่อนี้ก็อดหัวเราะไม่ได้ กลายเป็นตัวตลกในสภาไปแล้ว พลังประชารัฐจะสร้างตัวตลกแบบนี้ไปอีกกี่คน นี่สภาจริงไม่ใช่สภาโจ๊ก นายธนัตถ์กล่าวสรุปทิ้งท้ายว่า 1. การเดินหน้าฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้อำนาจรัฐที่เกินควร ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม และต้องรับผิดชอบ ขอยืนยันอีกทีว่า ตนและสำนักทนายความที่ดีที่สุดจะเดินหน้าฟ้องให้ถึงที่สุด 2. ต้องมีคำตอบเรื่องการใช้ความรุนแรงของผู้ควบคุมฝูงชน และ 3. ขอให้หยุดความสูญเสีย ไม่ให้มีความรุนแรงอีกต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ